อย่าอย่าทำคิ้วในห้างนี่ แค้นอยู่นะเข็ดขัด
นี่บ่ โอ้
<laughs> แต่ก็ปีกว่าแล้วช่างมาเถอะ
เออมันผ่านไปแล้ว
ประสบการณ์
อืม อุ้ยลืมมองสีเล็บสวยอ่ะ
เล็บไหนเล็บเท้าหรือเล็บ
นี่ทำไมไม่ทาเล็บเท้าสีนี้อ่ะ จังเห็นสีนี่บ่
ไม่รู้อ่ะชอบทั้งสองสี
มันงามแหม จะว่าทา glitter นำ วิบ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 
หัวขวัญอยากหัวสร้างอยู่แล้วจะสงสารช่างหรือว่าสงสารเล็บฉันวะ
อืม
เล็บเท้าจนแบบไฟใส่แว่นอ่ะ ก็เลยบอก พยายามกินคอลลาเจนให้เล็บมันแข็งกันมันนิ่มมากก็เลยกัดง่ายไง
อืม ค่อยพ่ออะไรกับพวกอาหารเสริมก็กินแต่น้ำหนักขึ้น
ไม่กินแต่คอลลาเจนเพราะหนูเจ็บเข่า เจ็บเข่าข้างเนี้ยไม่หาย
เออ วันนี้ยังไม่ได้ไม่ได้กินแคลเซียมมาเป็นเดือนแล้วมีหน้าลุกก็โอยนั่งก็โอย ค่อยบ่ได้กิน แคลเซียมซื้อมาเป็นปีละ
ไม่กินแล้วแคลเซียมขี้เกียจกิน
มันเม็ดใหญ่พร้อม
ขี้เกียจกินสักอย่างเถอะ สุดท้ายแล้วหนูไปกินเบียร์กินเหล้ามันก็หมดอยู่ดี ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
โดดเด่นเลยเนาะพี่แม่
อืม
พี่แหม่มมีผมงอกไหม
บ่ ผมเส้นน้อยๆหนึ่งมันมาสิไปมีผมงอก
ไหน ไม่ใช่งอกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ถาม มาโต ถามสร้างเท่นะ
อืม มันคือไฮไร ไฮไรเรารู้จักเปล่า
โอ้โห โอ้โหว่างสองหมื่นที่แล้วจะว่าวนี่ละ ทุกวันนี้เขาต้องทำสปาใช่ไหมเขาไม่อบไอ้น้ำกันแล้วบอก
อบก็อบ
มีช่วงหนึ่งนะมันฮิตกันเนาะพี่แหม่มเนาะ
อืม
ถ้าได้แล้วก็ต้องอบ
นี่เด้ผู้นี่เด้หมอที่สิสิมานวดให้เจ้า